สวัสดีครับผมติวเตอร์เกมจาก Beary Tutor นะครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ วันแรงงานแห่งชาติ ทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ Beary Tutor ครับ ก็ได้มีการเผยแพร่แบบฝึกหัดการเรียงประโยคครับ โดยเอาประวัติความเป็นมาของวันแรงงานแห่งชาติ หรือว่าเป็นวันแรงงานสากลนะครับ มาลองสลับสร้างเป็นโจทย์ของการเรียงประโยค แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับ มีนักเรียนแล้วก็มี ผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามาตอบค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าคำตอบที่เราตอบกันไปนั้นถูกต้องไหม และวิธีการคิดในการคิดข้อนี้ทำกันอย่างไรครับ โอเคครับ ในส่วนของการเรียงประโยคนะครับ ขอเท้าความนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งสอบเตรียมจะสอบกพปีนี้เป็นปีแรกนะครับ หรือคนที่สอบบ่อยๆแล้วเรามาลองทบทวนกันอีกครั้งก็ได้ครับ การเรียงประโยคครับเป็นหนึ่งในสามหัวข้อหลักของการสอบความรู้ความสามารถทั่วไปนะครับ ในวิชาภาษาไทยครับ โดยภาษาไทยแบ่งออกเป็นความบกพร่องทางภาษา การเรียงประโยค แล้วก็บทความนะครับสำหรับการเรียงประโยคนั้นก็จะมีลักษณะการออกข้อสอบ สอง รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกก็คือลักษณะตามโจทย์เลยครับ จะมีการกำหนดตัวประโยคต่างๆ และการออกมาให้ สี่ สี่ ประโยคด้วยกันนะครับ และคำถามก็จะถามว่าข้อความใดอยู่ลำดับที่จุดจุดจุดส่วนใหญ่นะครับ ข้อสอบมักจะออกลำดับที่ สอง สาม หรือ สี่ ครับ ลำดับแรกไม่ค่อยถามเท่าไหร่นะครับ หรือลักษณะการถามคำถามของการเรียงประโยค จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือให้โจทย์มาลักษณะเดียวกันเลยครับ แต่ตัวเลือกจะต้องเรียงทั้ง สี่ ตัวเลขนะครับ สี่ ข้อความให้ถูกต้องครับ อย่างไรก็ตามครับ ไม่ว่ารูปแบบข้อสอบจะออกแบบนี้ หรือตัวเลือกจะเป็นการเรียงประโยคทั้งหมด เราในฐานะคนทำข้อสอบกพนะครับ ก็จะต้องเรียงประโยคทั้งหมดก่อนอยู่ดีครับ เพื่อจะเป็นการทดสอบแล้วก็เป็นการช่วย confirm ว่าประโยคที่เราเรียงนั้นมีความครบถ้วนถูกต้องตรงตามหลักภาษาจริงๆ ทีนี้กลับมาสู่การดูโจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์ข้อนี้มี สี่ ข้อความด้วยกันนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราดูคำขึ้นต้นก่อนเสมอนะครับ เวลาเราทำข้อสอบการเรียงประโยคนะครับ ข้อความแรกขึ้นต้นด้วยคำว่าในอดีต ในอดีตเป็นวันหยุดนะครับ ข้อความที่สองครับ วันแรงงานสากล ข้อความที่สามครับ และเริ่มฉลองนะครับ และข้อความที่สี่ครับ ต่อมาเมื่อมีการเรียกร้องครับ หลักในการเรียงประโยคนะครับ แม้ข้อสอบมักจะไม่ค่อยถามว่าประโยคใดอยู่ลำดับที่หนึ่ง แต่ในการเรียงประโยคให้ได้อย่างถูกต้องนั้น การหาประธานหรือหาประโยคที่หนึ่งให้เจอ นับเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ เหมือนเรามีเสาหลักหรือว่ามีทิศทางครับ ถ้าหากเราไม่สามารถหาประโยคนำประโยคแรกเจอได้เนี่ย ประโยคที่สองที่สามหรือประโยคสุดท้ายจะค่อนข้างลำบากมากครับ ดังนั้นการทำข้อสอบเรียงประโยคทุกครั้งนะครับ จำไว้เสมอว่าเราจะต้องหาประโยคแรกให้เจอก่อนเสมอ แม้ข้อสอบจะไม่ถามก็ตามว่าข้อใดคือประโยคแรกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าข้อความใดบ้างที่มีโอกาสน่าจะเป็นประโยคแรกได้นะครับ จริงๆหลักในการจำว่าประโยคใดเป็นประโยคแรกนั้นมีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ให้เราจำง่ายๆก็พอครับ ยกตัวอย่างเช่น มักจะเป็นคำนามนะครับ ถ้าหากมีคำขึ้นต้นว่าในตามด้วยช่วงเวลาเช่นในสมัยในอดีตจะต้องเป็นการบรรยายก่อน แต่ในที่นี้ประโยคแรกครับ ข้อความแรกบอกว่าในอดีตเป็นวันหยุดตามประเพณีนะครับ ในอดีตเป็นวันหยุดตามประเพณี แสดงว่าก่อนหน้านั้นมันต้องมีอะไรไม่รู้มาก่อนถูกไหมครับ อยู่ดีๆขึ้นมาในอดีตเป็นวันหยุดตามประเพณี คำถามคือแล้วอะไรเป็นวันหยุดตามประเพณี ดังนั้นข้อหนึ่งนะครับ ข้อความแรกจึงไม่ใช่ประโยคแรกครับ ไม่ใช่ประโยคที่หนึ่งแน่นอนนะครับ ต่อมาครับ วันแรงงานสากลหรือเมเดย์เกิดขึ้นครั้งแรกในชาติตะวันตก ข้อสอง โอกาสถูกต้องมากที่สุดเลยครับ เพราะขึ้นต้นด้วยคำนามครับ แล้วก็เป็นเหมือนตัวต้นเรื่องครับ ว่าจะเล่าว่าข้อความดังกล่าวนี้อยากจะพูดถึงอะไรนะครับ เอาไว้ก่อนครับ ข้อความที่สามครับ ขึ้นต้นด้วยคำว่าและเริ่มฉลอง ข้อความที่สี่ ขึ้นต้นด้วยคำว่าต่อมามีการเรียกร้อง ถ้าหากมีคำเชื่อมนะครับ พวกคำบุพบทคำสันธาน ขึ้นต้นข้อความเมื่อไหร่ จำไว้เสมอว่าข้อความนั้นไม่สามารถเป็นประธานของประโยคได้นะครับ ดังนั้นในที่นี้ประโยคแรกนะครับก็คือวันแรงงานสากลหรือเมเดย์เกิดขึ้นครั้งแรกในชาติตะวันตกครับ ขอใช้สีชมพูแล้วกันนะครับ อ่านี้เป็นประโยคที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเรามาดูว่าแล้วประโยคต่อมาน่าจะเป็นอะไร แต่ว่าหลักในการทำนะครับ ถ้าหากเป็นไปได้นะครับ ถ้าหากเป็นไปได้ ให้เราหาประโยคสุดท้ายก่อน เพราะจะช่วยให้การเรียงประโยคตรงกลางเนี่ยง่ายดายและก็สมบูรณ์ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ หลักในการสังเกตประโยคสุดท้ายหรือประโยคตอนจบนะครับ มักจะลงท้ายด้วยคำว่าเป็นต้นทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ หรือในที่นี้ครับ เราเรามาดูคำลงท้ายครับ ตอนแรกเราดูคำขึ้นต้นใช่ไหมครับ ประโยคที่สองครับ เราจะหาประโยคสุดท้ายนะครับ เราลองมาดูว่าประโยคใดบ้างที่มีคำลงท้ายน่าจะเป็นประโยคสุดท้ายบ้าง ประโยคแรกนะครับ ลงท้ายด้วยคำว่าทางเกษตรกรรม ช่วงต้นฤดูใหม่ทางเกษตรกรรม อันนี้อ่าไม่น่าจะเป็นประโยคจบได้ถูกไหมครับ ถัดมาเป็นประโยคที่สามครับ ข้อความที่สาม ตราบจนปัจจุบัน อ่า มันเหมือนเป็นเหมือนยังไงดี เหมือนตอนจบของภาพยนตร์ตอนจบของละครนะครับ Happy Ending ตราบจนปัจจุบัน เอ้ย มันมีโอกาสได้ มันมีโอกาสจะเป็นประโยคจบได้ เอาไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าข้อแรกไม่น่าใช่นะครับ และประโยคที่สี่ครับ บอกว่าเป็นวันแรงงานสากล อันนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ ดังนั้นประโยคที่สามนะครับ ในที่นี้จึงน่าจะเป็นประโยคสุดท้ายครับ หรือลำดับที่สี่ครับ ตอนนี้เราต้องมาหาประโยคตรงกลางแล้วนะครับว่าประโยคใดน่าจะอยู่ตรงกลาง ประโยคที่อยู่ตรงกลางนะครับ เขาไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้ด้วยตนเองครับ จะต้องเป็นประโยคที่เกิดขึ้นมาเพื่อสนับสนุนหรือเพื่อต่อต้านประโยคแรกนะครับ ดังนั้นในการที่จะสนับสนุนหรือในการที่จะต่อต้านหรือว่ามีมุมมองที่ต่างกันได้นั้น จะมีคำเชื่อมเป็นตัวบ่งบอกครับ ถ้าหากเป็นประโยคที่มีการสนับสนุนซึ่งกันและกันหรือเหมือนกัน มักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าและนะครับ แต่ถ้าหากเป็นประโยคที่ขัดแย้งกันมักจะขึ้นต้นคำว่าแต่ครับ หรืออาจจะไม่ได้มีคำเชื่อมก็ได้ครับ เพียงแต่เป็นประโยคอีกประโยคนึงซึ่งคอยขยายความว่าประโยคแรกนั้นกล่าวถึงอะไรแล้วค่อยขยายความต่อก็ได้เหมือนกัน ในที่นี้เราลองมาดูครับ ประโยคแรกนะครับที่เราดูกันก็คือวันแรงงานสากลหรือเมเดย์เกิดขึ้นครั้งแรกในชาติตะวันตก คิดว่าระหว่างในอดีตกับต่อมาอะไรน่าจะเกิดขึ้นก่อนครับ ในอดีตหรือต่อมาในอนาคตเกิดขึ้นก่อน แน่นอนครับ ในอดีตต้องเกิดก่อนถูกไหมครับ งั้นประโยคที่น่าจะตามประโยคที่หนึ่งก็คือข้อหนึ่งนะครับ เป็นประโยคที่สองครับ วันแรงงานสากลหรือเมเดย์เกิดขึ้นครั้งแรกในชาติตะวันตก ในอดีตในอดีตเป็นวันหยุดตามประเพณีช่วงต้นฤดูใหม่ทางเกษตรกรรมครับ เป็นการขยายความว่าวันแรงงานสากลครั้งแรกในยุโรปเนี่ยตอนแรกมันเป็นอะไรก่อนครับ มันเป็นวันหยุดตามประเพณี ซึ่งช่วงเวลาคือเป็นช่วงต้นฤดูใหม่ทางเกษตรกรรมครับ ต่อมาได้มีการเรียกร้องให้ถือเอาวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นวันแรงงานสากลครับ ซึ่งต้องจบด้วยคำว่าและเริ่มฉลองวันแรงงานสากลครั้งแรกนะครับ ซึ่งขยายว่าหนึ่งพฤษภาเป็นวันแรงงานสากลแล้วยังไงต่อนะครับ ก็คือได้มีการเริ่มฉลองวันแรงงานสากลครั้งแรกในวันที่หนึ่งพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ตราบจนปัจจุบัน ในที่นี้เราเรียงประโยคได้ครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับ แต่อย่าลืมครับว่าการเรียงประโยคเสร็จแล้วเราต้องเอาประโยคที่เรียงนั้นไปตอบคำถามต่อนะครับ ในที่นี้นะครับ โจทย์ถามว่าข้อความใดอยู่ลำดับที่สาม ลำดับที่สามนะครับ อย่าสับสนนะครับ ระหว่างตัวเลขที่เป็นโจทย์ข้อความกับลำดับที่เราเรียงกันนะครับ เราต้องดูให้ออก โจทย์ถามว่าข้อความใดอยู่ลำดับที่สาม ลำดับที่สามดูสีอะไรครับ ดูสีชมพูนะครับ คืออันนี้ครับ แต่ข้อความที่อยู่ลำดับที่สามคือข้อความที่สี่นะครับ ข้อความที่สี่เป็นลำดับที่สามของการเรียงประโยคข้อนี้ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องของการเรียงประโยคข้อนี้คือข้ององูนั่นเองครับ จริงๆการเรียงประโยคนะครับก็ถือว่าเป็นข้อสอบที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหลักสำคัญก็คือเราจะต้องดูองค์ประกอบทางประโยคให้ได้ก่อนว่าอะไรคือประธานอะไรคือกริยาอะไรคือกรรมนะครับส่วนใดคือส่วนที่ขยายประธานส่วนใดคือส่วนที่ขยายกริยาหรือกรรมมองให้ออกครับเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถทำข้อสอบเรียงประโยคได้เต็มแน่นอนครับวันนี้ผมติวเตอร์เกมนะครับต้องขอลาไปก่อนครับหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆทางบ้านของเรานะครับได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วก็สามารถเตรียมตัวสอบผ่านภาคกอไปพร้อมๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ